แห้งกันก็มีหมด
อืม
แค่เขาอยู่ที่เขามันจะล้มกินนี้ประมาณสองถ้วยอะ
ขัดจ้วงไว้ขัดจ้วงไว้มันก็สิเน่าเนาะ
มันเสียมันเสียอันนี้เราจะปากแข็งมันมันมันเอาถ้าแตกแหงมันจะพักพักนอนไปใช้อะไรแย่งนี้
หายังไง
เอาทีมแล้ว
หายัง
อิ่มบ่
หายัง
ว่าอิ่มบ่แต่ดอก
ไปหลัง
อันอิ่มแล้วเธอขนมเอา
เดี๋ยว
บาดเดี๋ยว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 
เดี๋ยว
กูจำได้อยู่ในนมแผงนี่
เดี๋ยว
นมวัด
บ้าสิ
บ่เป็นนมบัดมันน่ะมันคือแต่ว่าฉันห่วงว่านี่สิขนมเงินกู
แม่น
แมนป้าดกูออกมาฟังเอาเนี่ยแถมึงดู มันก็เหลือหลายแถ
เอาเบี้ยบ้าน
เอา
เอามาให้เบิ่งซื้อ
มันเนี่ยนี่บา
เอาเอาเบี้ยบ้านอีกสองลัง
อืม
ป้าดปวดแถ
เดี๋ยวนี้กำลังสร้างเสากับหลังคามา
ไม่ยัง
เปิดร้านค้า
ป้า
โอ้ยหามึงไอ้เนาะ
ดตะปวดแถ
กำนันแพรมินิมาร์ท
โอ้ย
เขาเซเว่นอีกสองเที่ยวก็ได้ตั้งหลักเลย
แม่เอ้ยบ้านเขาหน่ะจะได้เอาทีประจำอยู่
จำพ่อแพ้อันเฝ้าขับรถบ้านต่อไปขับรถตู้กูเนี่ยไม่ได้ของมันหลายปานนี้ทีของนี่ยี่นี่แม่งของมันแค่เบิดเลยฟังนี่มันยัง
เออเรื่องเรื่องเรื่องบ้าเรื่อง
เรื่อง เรื่องนั่น
ไปแดกไปเลย
บักขามบักขามบักขามกวน
ฮะ
ขามกวน
เออ
อืม
ปวดปวดแดก
จำมึงไว้ยังแค่มึง
ว่าราคาเอ๊ะปวดแดกอีก
ใบเขา
เนี่ยมันสิเบิด
ไม่หาละเงินกู
เนี่ย
เอามากินน้ำมา
ดีนะ
ขนม
มาเสียหามันเถอะ
อะไรบักอือนี่นะเอาเอาหลายหลายเกาะ
กูกินไม่เป็น
มันมากินปลาแดก
กูกินไม่เป็นหาแล้วจะกินอะไรเนี่ย
แมวเยอะบ่ เอาเยอะบ่
บ่มีแนวกิน
เอาทีเดียวโอมานี่มาละ
เอา คิดพกไปเด็กเลยบัด
พอแล้วฮะพอว่าไหมมึงอันอันมันอันเดียวกัน
มัน
อันนี้มันเก่าแล้วมึงถอดกินไหมเบอร์เนี่ยเดี๋ยวนี้มึงกูจะเอาไปกินน้ำ
เออ เออ
เดี๋ยวบอก
ถือว่าเพื่ออย่าง
ก็เอามาให้มึงอะกูก็ไม่รู้ว่าเขาที่เยี่ยมแต่ใส่มาให้หอดหมองหอดที่ป่ะนี่
จับ
ใช่มันดีเนาะไอ้ขอเขาสองถุงด้วยฮะ
มันสิเน่าอยู่
เออ
เอาไว้มันเน่าอยู่
มากินต่อแม่เอาไปรถเอา
เออนอกไปให้
เอายางดิ
นั่นนั่นถุงแดงๆถุงแดงๆให้ไม่ใช่นุ่มผู้ถือ
โอ้ยหนาเนี่ยโอ้ย
ไปยัง
เจ้าแบกกระสอบเขาเนี่ย
นี่มาหาบอกไปไกลของกูบ้ามาหาอยากอ้ำเนาะ
แบกเอา ปลาแดกไม่ได้เอาไปปลาแดกแค่ไม่ยากอันนี้
เดี๋ยวเด็ก แค่กูขอปาตีหลีนี่มึงเอาไปปลูกไหนบ้างแล้วกูซื้อมั่งมอง
อันว่าเอานมมาอย่างกูกินเนี่ย
กูขอจะไปเอาบักอีกกินไม่น่าสิแหละเอามากินจะปองด้วย
อหย่างอหย่าง
นั่นนี่ยังคือตะเสียบแต่นั่นน่ะโอ้ยจีเล่กูบ้าเอาดอก
ปาดโทษโทษกูจะยิงปืนได้ด้วยเนี่ย
โอ้ยบ่ได้ครับบอกมึงไปเฮ็ดถ้าเบิ่งได้บัน
จะขวดเลยไหม
กูจำได้เลยกว่าแดงๆเนี่ยมันเอา
ฟ้องกันไหม ฟ้องกันได้ไหม
เอา
กูว่าสิเกินยากแม่คุณละคาง
เอ้อโอ้จะมาป่นกูรถ
โอ้ย
ประเด็นว่าปะ
เอาฟังกันจี
มึงเจียวแซ่แซ่มันสิบ่บูดบ่เน่าบ่แพ้ปลาปลาคือปลาไม่หอยแบบบ่แต่จะเอาไปปล่อยซะไปหยัง
ยัง
ไว้จะไหนมันตายหรอ
ลงน้ำดินดาวๆคือรถนี่หนึ่ง
ผู้ใดพามา
มึงเคยเห็นบ่ปลาต้มบี
โอ้ยบอกคือจะเกิด
บอกเลยว่าดังไฟจริงจังเลย
เออ เห็นบ่
มาทีหลังไฟปีนมาตีปะครับเว้ย
ยิ้มแล้วมาเยี่ยมใส่กูเสือ
เธอ
ฮะ
มาติดปีนมาตี
แม่เอามาให้เราเด้อเป็นพยานน้ำกันเพราะว่าปลาแห้งมันบ่กินมันได้ปลาสดมาเดี๋ยวนี้แก้วบองกับบ่กินเพิ่นบ่กินปลาแดกเอาต่อใด
อันลาบง่วยยังกลับมาบอกบอกสู้มันฟังเบิดละละ
อืม
ว่าเนี่ยก็กินเบิดแล้ว
แซ่บเสียบเนาะพี่ร่มเนาะข้าวบัวแดงยังมาเสียบผักเสียบเนี่ย
ผู้ใดสิฝากอีหยังกับสร้างเลยเอาไม่แพ้โดยตรงรถยาพานนกวงศกร
พาลวดให้เบิด
อืม
ให้หมดแล้วหมดแล้วครับหมดแล้วอีหลีครับหมดอีหลีจังไห้
เอาเจะขวางรักเจะขวางว่านก็แย่แอบมาอยากปลูกหรอเป็นหยัง
อืม
บัดปลูกขึ้นสร้างก็ปลูกดีแต่เนาะ
เอากระปุกขึ้นตามันคือหนาทีบ่หญิง
มันเหมือนหน้าที่แล้วพุ่นน่ะหลังสงกรานต์พุ่นก็จังสิค่อยเสียให้เจ้า
อืม
อือมาเปิดดูปะนั่น
เตรียมเป็นน้ำมันอยู่ติแม่เติมน้ำมันอยู่มัน
ฮะ เติม
ปลาเฮ้าปลาออกเติมน้ำมันกูอยากกินปลาตี้
เจ้าส่วนมันยังลงไปเซเว่นเนี่ยข่อยยังมือนะ
อืม จังบาดิแล้ว
เฮ้ยนี่เดี๋ยวนี้ข่อยขาดคือ
จังกูบ่แบกแล้วกูเก็บเอว
บ่ขาดพวกกาแฟเอ็มร้อยนะ
เอาสีซักกูออกรถอยู่กูจะรถอยู่มาไปแล้วตอบไปไม่ต้องแบกมันหนัก
อย่างเงี้ย
แบกไม่ใช่หนูเอารถอยู่เอา
เราบ่ไปเที่ยน่ะเขาชวนน้องหลายเที่ยหรอก
ที่ ไปจังไหนมันจมแต่แต่ทางออกกันปั๊มน้ำมันจนฮอดบ้านล้ำอยู่เนาะ
ขนมมึงจะมาเต็มลังแหมลูกหัวตั้งเห็นนี่นี่ป๊าดมันหลายปานนี้จี
จากเปอร์เซ็นต์บอกเราด้วยนี่
อันนี้แค่สองเปอร์เซ็นต์นึง
ฮะ
สองเปอร์เซ็นต์
ยังมีอีกหลายลังจี
กับฟังแต่ว่ามันสร้างหลังคากับเสาไว้เหรอไหม
โอ้ยมันเรียกใจเท่
เอา คนยังไงแม่
ขนมเงินเฮาจะมาเขารวยได้ไหมมันเงินแต่
คันได้ขนมอีกสองลังคอยให้แม่คอยเปิดร้านขายของซ้ำแต่ว่าคันว่าท่านได้อีกเพราะสองลังคือเดี๋ยวนี้เป็นร้านขายของซ้ำรุดอยู่
โอ้กูอยากเห็นคือมึงบางเลยแท้ที่ดีแบบหาค่าตัวเล็กหน่อยไปถ่ายแบบไปเฮ็ดน้ำมูนี่แหล้ว
ยัง
อืม
หักไปมือละร้อยแล้วยังบ่ขึ้นซะ
ขอนมจากกองนะ
เออแต่ว่าแม่บอกมันเหรอบอกแม่
ผมมีนม ขอเบียร์จากขวดนะ
แม่นุแม่บอกบักแทบไป
ว่า
บอกว่าไง
ว่าในมือที่บ่ได้ขึ้นสากทั้งสี่จากค่าตัวจากค่าตัวหกร้อยเขาหักออกสามร้อย
เขาก็ต้องหักได้ล่ะ
อืม
เพราะเห็นหน้าที่บ่ครบ
แม่นต้องมันต้องหาอยู่แล้วว้าย
อืม
เข้าใจตามนั่นล่ะ
รับเรื่องใหม่นะจังไม่ได้ขึ้นมา
ฮะ
รับเรื่องใหม่
ยังไม่กูกสิล้ำแตว่ากูเฮ็ดบทไว้ให้ขึ้นอยู่
อุ้ยมันขึ้นไปว่าไรดอกมันดึก
เอา
อีกแล้ว
ไม่ได้ขออ้างหลายมาเพื่อเอ้ยขยะจริง.